สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอุรชัย คุณอนุชา ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ครับ
ครับอาจารย์นันทนาเฉพาะเรื่องที่เสนอเป็นญัตติด่วนเมื่อวานนี้ครับสวกลุ่มใหญ่เลยที่ไม่เห็นด้วยทีนี้ในฝั่งอาจารย์นันทนาในฐานะผู้เสนอเนี่ยเอาไงต่อครับเฉพาะเรื่องนี้
ในส่วนที่นำเสนอเกี่ยวกับการที่จะให้มีการตรวจสอบจริยธรรม ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในที่ประชุมของวุฒิสภา ตรงนี้เนี่ยนะคะมันจะเป็นการที่จะพยายามนำเสนอให้เห็นว่าถ้าเผื่อว่า ตุลาการเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะถูกตรวจสอบได้แล้วก็การตรวจสอบนั้นเนี่ยก็จะเป็นการถ่วงดุลในสามสถาบันหลักก็คือ ตุลาการบริหารแล้วก็นิติบัญญัติในส่วนของนิติบัญญัติเนี่ยก็จะพยายามนำเสนอเรื่องนี้เพื่อที่จะไปสู่
อืม
การถกเถียงอภิปรายให้สาธารณชนเนี่ยได้รับทราบหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะขอส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพราะเราเชื่อว่าในเรื่องของจริยธรรมเนี่ยมันควรจะเป็นการตรวจสอบกันเองในกลุ่มวิชาชีพแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องขององค์กรอิสระนะคะเราอยากให้มีการตรวจสอบในลักษณะที่เป็น
อืม
Code of Conduct
ครับ
ครับ
ถ้าเผื่อว่ามีใครที่ทำไม่เหมาะสมก็ควรที่จะได้รับการตรวจสอบด้วย กลุ่มตุลาการของศาลรัฐธรรมนูญกันเอง
ครับ
นะคะเรามีวัตถุประสงค์อย่างนี้แต่หลังจากที่ทาง สภาเนี่ยได้ตีตกอันนี้ลงไปซึ่งก็ไม่เกินความคาดหมายเพราะว่าเสียงเราเป็นเสียงข้างน้อยนะคะแล้วก็ดูจากการที่ประธานเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้นำเสนอตั้งแต่ครั้งที่แล้วมีการปิดไมค์จนกระทั่ง
อืม ครับ ครับ
มีกระบวนการทัวร์ลงไปที่สภา อย่างอย่างหนักนะคะจึงทำให้ประธานสภาซึ่งก็ คือรองประธานสภาคนที่หนึ่งทำหน้าที่ประธานเนี่ย
อืม
ได้อนุญาตให้มีการนำเสนอยติตามข้อบังคับการประชุมข้อที่สี่สิบวงเล็บหนึ่งซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของสวที่จะทำได้
ครับ ครับ
ก็เลยเปิดให้มีการนำเสนอยติแต่สุดท้ายเนี่ยการลงมติเนี่ยก็เป็นไป ตามคาดก็คือว่า เสียงข้างน้อยก็แพ้ไปยติ
ครับ
อืม
ก็ตกนะคะท
ครับ
ีนี้ถามว่าเมื่อยติตกแล้วเนี่ยทำอย่างไรนะคะตามข้อบังคับการประชุมเนี่ยเมื่อยติตกแล้วเนี่ยตลอดสมัยประชุมนี้จะไม่สามารถหยิบยกญัตตินี้ขึ้นมาหารือหรือว่านำเสนอได้ในสภาอีกต้องรอเป็นสมัยหน้า
อืม ครับ
นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราคงจะไม่สามารถจะดำเนินการอะไรได้นอกจาก
อืม
สื่อสารให้สาธารณชนได้รับทราบ
อืม
ว่าเราได้พยายามที่จะนำเสนอประเด็นนี้ให้มีการตรวจสอบอย่างนี้ในองค์กร ของศาลรัฐธรรมนูญแล้วแต่ก็ไม่สามารถผ่านมติที่ประชุมได้
ครับ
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 ก็คงจะต้องวางตรงนี้เพื่อที่จะให้เป็นเรื่องของ การที่ทางสภาผู้แทนราษฎรเขาได้ส่งเรื่องไปแล้วนะคะก็ตรงนั้นก็คงจะรอผลการตรวจสอบจากทางฝั่งผู้แทนราษฎรเลยค่ะ
อืม ครับ ในฝั่งของสวในฝั่งของกลุ่มของ อ่า คุณนันทนาเนี่ย อ่า สมัยประชุมนี้โดนทั้งเรื่องของการปิดไมค์แล้วก็ล่าสุดก็คือโหวตตีตกรอไปสมัยหน้า สมัยหน้าเนี่ยก็มี มีความหวังมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าถ้าเทียบกับสมัยนี้เนี่ย โอ้โห สองครั้งมาก็ดูแนวโน้มแล้วก็ไม่น่าจะผ่านไปได้ แล้วการดำเนินการต่อไปคือจะพาสไปเรื่องของการส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเลยไหมครับ
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เราทำงานอยู่ใน สมาสภาวุฒิสภาตรงนี้เนี่ย
ครับ
นะ เสียงข้างน้อยเนี่ยเมื่อไหร่ที่มีการ ใช้เกมการโหวต
อืม
เราจะแพ้หมด
ครับ
ทุกเรื่อง
อืม
ไม่ไม่ต้องคาดหมายอะไรเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะ สมัยประชุมนี้สมัยประชุมหน้าถ้าเผื่อว่าเป็นเรื่องที่มีการโหวตเนี่ยเราจะแพ้มติหมด
อืม ครับ
นะสิ่งที่ทางสวเสียงข้างน้อยจะทำได้ก็คือความพยายามในการที่จะสื่อสารต่อสาธารณะเพราะว่าในที่ประชุมวุฒิสภาเนี่ยจะมีการถ่ายทอดการประชุมตั้งแต่เปิดประชุมจนกระทั่งปิดประชุม
อืม
ประชาชนทั่วไปสามารถติดตามได้และสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าการประชุมของวุฒิสภาเนี่ยได้รับความสนใจจากสาธารณชนเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม
ครับ
จากสวชุดที่แล้วนะคะ
ครับ
จะเห็นได้ว่ามีความตื่นตัวในการที่จะเข้ามาดูการประชุม มีการตัดคลิปต่างๆออกไปโดยสื่อมวลชนนำเสนอนะเป็นคลิปสั้นออกใน TikTok ใน YouTube นะคะอันนี้ก็เป็นการสร้างการรับรู้อย่างหนึ่งในสิ่งที่เราสามารถจะทำได้
อืม
นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการโหวตเราก็แพ้นะคะ
อืม
แล้วก็จะอยากจะชี้ให้ทั้งคุณอุรชัยและอุรชัยแล้วก็คุณอนุชาดูถึงความย้อนแย้งในสภาเมื่อวานนี้
ครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่ติดตามหลังจากที่ ญัตติเรื่องการตรวจสอบจริยธรรมของตุลาการตกไปแล้วเนี่ยนะคะคุณหมอเปรมศักดิ์ก็ได้หยิบยก ญัตติใหม่เรื่องน้ำท่วมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยญัตตินี้ถูกเสนอเป็นหนังสือตามมาตามข้อบังคับข้อที่สามสิบห้าไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนู้น
อืม ครับ
นะแต่ไม่ได้รับการบรรจุ ก็หยิบยกขึ้นมาใหม่เสนอเป็นญัตติด่วนใหม่มีผู้
อืม
อืม
รับรองเสร็จนะคะเสร็จเรียบร้อยมีผู้อภิปรายเต็มสภาแบบเยอะมาก ยี่สิบถึงสามสิบ คนเห็นด้วยที่จะให้มีการตั้ง
อืม
กรรมาธิการวิสามัญศึกษาแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วม แต่สุดท้ายประธานก็ไม่ให้มีการลงมติ
อืม
ครับ
ไม่ให้มีการลงมติเรื่องนี้ ทั้งๆที่ เสียงส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยว่าจะลงไปช่วยประชาชนที่เดือดร้อนเรื่องน้ำท่วม
อืม
มันเป็นการย้อนแย้งไหมคะ
ครับ
ในส่วนของญัตติที่เดนเสนอเนี่ย ลงมติทันทีเลยมีผู้ยังไม่มีผู้อภิปรายเลยมีแต่ผู้ประท้วง
ครับ
ประธานบอกลงมติแล้วตกเลยแต่พอเป็นญัตติน้ำท่วมซึ่งคาดว่าถ้าลงมติเนี่ยจะมีเสียงที่สนับสนุนเพราะเชื่อว่าสวที่มาจากพื้นที่ต่างๆเนี่ยเขาก็คงไม่อยากให้เขาดูแย่ถ้าเขาลงมติว่าไม่รับเรื่องน้ำท่วมขึ้นมาแก้ปัญหา
อืม ครับ
แต่ก็ไม่มีการลงมติโดยประธานอ้างว่าอันนี้เนี่ยเป็นญัตติที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งแท้จริงแล้วประธานเนี่ย
อืม
ได้ขอมติให้คนรับรองเนี่ยคือเจ้าของญัตติเนี่ยก็คือหมอเปรมศักดิ์เนี่ย ได้ขอให้ มีการรับรองญัตติเป็นญัตติด่วนไปแล้ว แต่ประธานก็ไม่ไม่ไม่นำพามาซึ่งการลงมติ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นความย้อนแย้งนะคะว่า
อา
ในส่วนตรงนี้เนี่ยทำไมเขาไม่ให้ลงมติ
ครับ
ถ้าเผื่อว่าจะให้คาดเดาก็คือว่าทางกลุ่มใหญ่เนี่ยนะคะยังไม่มีตัวกรรมาธิการถ้าเผื่อมีการลงมติแล้วมีการเสนอกรรมาธิการเนี่ยกลุ่มสวอิสระจะเสนอกรรมาธิการเข้าไปเต็มสามสิบคน
อืม อ
ซึ่งอัน
อืม
ืม
นี้เขาก็เลยไม่มีการลงมติแล้วก็ไม่บรรจุ ทั้งญัตติด่วนและญัตติที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะคะอันนี้ก็คือเกมในสภาที่
ครับ
น่าหนักใจสำหรับการทำงานต่อไปหมายความว่าถ้าเผื่อว่าเราจะตรวจสอบอะไรถ้าเสียงข้างมากบอกไม่ให้แตะต้องเราก็แพ้โหวต
อืม
ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าจะทำเรื่องอะไรที่คนจำนวนมากเห็นชอบด้วยก็ไม่นำมาซึ่งการโหวตมาแล้วก็ปล่อยให้ ญัตตินั้นเนี่ยยังไม่เข้าสู่วาระอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
อืม
อาจารย์นี่มันเป็นความยากในการทำงานอย่างที่อาจารย์พูดถูกไหมครับ แล้วจะทำงานกันต่อไปยังไงครับ ในเมื่อถ้าโหวตกันแล้วความเห็นไม่ไม่ไม่สอดคล้องไม่ลงรอยกันเนี่ย ก็แพ้อยู่ดีนะครับ
ก็ทำหน้าที่ส่งเสียงแล้วก็สื่อสารค่ะอันนี้เราก็คงจะทำให้ประชาชนเห็นได้นะคะถ้าดูจากในโลกของโซเชียลเนี่ยการที่ประธานปิดไมค์นะคะการที่ประธานปิดกั้นการนำเสนอเนี่ยประชาชนไม่ยอมรับประชาชนเนี่ยกำลังจะส่งเสียงบอกว่าถ้าเผื่อว่าสวทำอะไรฉันดูอยู่นะ
ครับ
อืม
แล้วถ้าเผื่อเธอโหวตแพ้เขาก็เห็นว่าสวเสียงข้างน้อยเนี่ยได้พยายามทำอะไรนะคะสิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้ก็คือส่งเสียงแล้วก็สื่อสารไปยังสาธารณชนให้มาช่วยกันดูนะคะถ้าเผื่อว่าการลงมติแบบนี้มันค้านกับความ
อืม
เป็นจริงมากๆค้านกับความถูกต้องไม่เหมาะสมมากๆนะประชาชนก็คงจะออกมาแสดงออกในโลกของโซเชียล ให้เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาให้กลุ่มใหญ่กลุ่มที่เป็นเสียงข้างมากเนี่ยได้ตระหนักว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเวทีของประชาชนนะคะ
อืม
ครับ
ควรจะเปิดโอกาสแล้วก็ควรจะทำในสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ประชาชนคาดหวังแล้วก็มุ่งหวังให้สวทำอะค่ะ
อืม
ครับ
ครับอ่ะเอาละครับช่วงนี้ตรวจสอบจากอาจารย์เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ